กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยวเนี่ยเดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรเนาะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาหา1แสนแตกครับผม เป็นเจ้าแม่คำผงครับผมมาบอกว่าอยากได้ศาลแต่ว่าบ่ออก3ตัวครับผมเนาะเพิ่นให้มา3ตัวถ้าท่านผู้ชมท่านใดตัดเลนคงจะมีโชคมีดวงครับผมงวดนี้ก็ได้ฝากมาติดตามนี่ยินจากป้าพรนี่แหละครับว่าเจ้าแม่คำผงฟ้าวมาเลยว่าซั่นพ่อว่าเลขถือปั๊บมาเลย มาต้อนรับมาถ่า แอดมินเลยครับผมท่านผู้ชม ผมเขาก็ลงรถปั๊บป้าพรว่าแม่คำผงมาพอดีเมื่อคืนหมูเจ้าก็มาว่าสั่นเอาครับผมเป็นโอกาสดีเนาะครับผมจะได้เลขที่เด็ดไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องกะนี่ล่ะครับผมเพราะว่าเจ้าแม่เพิ่นมาหาแล้วจังไดก็ต้องมีตัวเลขเด็ดไปแบ่งปันให้พี่น้องแน่นอนผลบาแอมกับทองมีสามดาวกำลังตั้งกล้องอยู่ผลครับผมไปครับท่านผู้ชมบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวไปฟังเบิ่งน้ำกันว่าเจ้าแม่คำผงมา ครั้งนี้ มาบอกจังไดแน่ตัวเลขสิได้ตัวใดไปฝากพี่ต่อน้องเดี๋ยวไปฟังชัดๆจากปากป้าพรเนาะครับผมเนาะเราก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Star ชาแนล V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับป้าพรสวัสดี
จ้าจ้า
สวัสดี
ครับ
สวัสดีจ้าจ้า
ครับป้าพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
51เนาะ
51
ฮะ
51รวยยกช่องครับให้เป็นยังไง
ยากเลยเนาะบ่อยแอมเนาะเพราะว่าเลขมันเพิ่งออกไปเนาะ
ครับครับผม ครับ
<coughs> ถึงว่างวดที่ผ่านมาหวยจะบ่ค่อยถือก็จริงอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าป้าพรก็ยังมาบอกถืออยู่ครับ51ว่าเลข00นี่โอ้ยก็บ่มีผู้ซื้ออีกเนาะนี่ล่ะครับผม
ครับ
ค่ะ
ขันมานี่ไปหยังเอาเสียงรถแตกๆๆๆมาโลด <laughs>
ติดถนนเฮียนติดถนน
ครับ
ฝันว่าจังไหนก็ป้าพร
งวดนี้วะค่ะ
ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
ครับ
ฝันอันเก่านั่นล่ะฝันเจ้าแม่มาแต่ว่าบ่ได้ใส่สูทแดงเด้มาสูทกางเกงขาสั้นสีเนื้อ
โอ
ครับ
้
บานนี่ก็ใส่เสื้อสูท
โอ้
มาแจกของ
มาแจกของ
มาแจกของเอา อัน แนวอยากแนวกินก็หลายแต่ว่า ของป้าพรนี่ เพิ่นว่าอยากได้อันใดให้หาเอาแล้วก็มีคนเอาเงินมาให้มีคนเอาเสื้อผ้ามาให้
ครับ
มีแต่งามๆบาดเราก็ว่า บาด กินกันอิ่มหนำสำราญเราก็สิไป
ครับ
เราบอกตัวเดียวเด้องวดนี่94
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยบ่มีจักตัวตัวสามตัวหยังก็บ่มี ให้ตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียวเลย 94
แต่ว่าบ่ได้สูทแต่ว่าบ่ได้สูทสีแดงมาเด้แต่ว่า ชื่อคำผงคือเก่าคนผู้เก่า
โอ้เจ้าแม่คำผงผู้เก่าแม่นบ่นี่
แม่น แม่น
โอ้พอเที่ยงฟังทีแรกคือว่าแม่นแม่ประพร
บ่
โอ
แม่คำผงผู้เก่าแต่ว่าหันบ่ได้ใส่สูทแดงมาสูทกางเกงขาสั้นสีเนื้อ
้
ครับ
แล้วก็ใส่เสื้อสูท
อืม
งามมากินเลี้ยงมาสังสรรค์แล้วก็เอาเงินมาให้ป้าพรเอาเสื้อผ้าเอาอีหยังมาให้หลายอย่างนั่นล่ะ
ครับ
ยังคิดว่าเอ้าผู้ใดสิเอาของมาให้น้อในฝันแต่ว่า ก่อนสิไปเราก็บอก ลูกน้องแล้วว่าเอิ้นได้เวลาเมื่อแล้วว่าซั่นสิพากันเมื่อ เพิ่นเลยว่าอันมาควัก94เด้อว่าซั่น94ว่าซั่น
94เด้อ
เว้าไทยนะ94นะว่าซั่นว่า
โอ้เพิ่นจะเว้าไทยบ่
เพิ่นสิเว้าไทย
อ๋อเนาะ
แต่ว่างวดนี้ได้ตัวเดียว
ครับ
บอกตัวเดียวเลยบ่บอก 3ตัวคืองวดนึงหั่น
ตัวเดียวเลย แม่น
เพิ่นว่าอาจจะว่าเนาะคันได้3ตัวไปย่าน FC บ่ตัดเนาะ
กะงวด
ก็เลยให้สองตัวเลย
งวดหันเพิ่นก็ให้อันอิหยังก็514นำอยู่นะเนาะ
แม่น
กับผู้เดียวกันนี่ล่ะ
อ๋อ
ผู้เดียวกัน
ครับผมเนาะครับผมท่านผู้ชม
ก็ลองติดตามกันเบิ่งหาเทียมันได้
แต่ว่าเพิ่นบ่จมบ่ล่ะว่าอยากได้ศาล
บ่หันได้บ่ได้จมว่าอยากได้ศาลแล้วมากินเลี้ยงมาหยังกันนั่นนะ
ครับ
เอาหยังมาให้ป้าพรนะเอาเสื้อผ้ามีแต่โตงามๆ
ครับ
เอาเงินมาให้ แล้วเพิ่นก็ว่าถึงเวลาแล้วสิเมื่อแล้วว่าซั่นมีลูกศิษย์เพิ่นมานะ
ครับ
แสดงว่ามาหลายคนอยู่นี่
หลายหลายเสื้อผ้าป้าพรมีแต่งามๆก็เอามาให้กันยังวะ
ครับ
ในฝันก็คิดว่าหรือเจ้าของสิตายบ่
ว้ายไปหาว่าเนาะอายุยืนอยู่ดอก
ตื่นขึ้นมาหรือเจ้าของสิตายบ่ก็นั่นว่าฝันแล้วตื่นขึ้นมาหัวเมียขึ้นมายังว่าหรือเจ้าของสิตาย
คันที่ ถามสามตัวเพิ่นก็บอกแค่สองตัวเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
คันเฮาสิถามว่าเอาตัวที่สามมักตัวใดเอาตามเพิ่นบอกซะเนาะ
ครับอาจารย์เพิ่นบอก
เดี๋ยว FC สิหายอีก
ครับหมุนขึ้นเป็นเลข6นำเนาะพ่อเทือง
แม่นกลับหัวขึ้นกลับหัวลงครับ94มันต้องเลข9ต้องกลับหัวนำ
ครับ
94หรือว่า64ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นมากระซิบข้างหูหูมันเป็นหาเป็นหัวเป็นหาหูเป็นหาเฮาก็เอาหาใส่ก็ได้เด้
หือ
เฮาก็สิเอาหา94จังสิ594ก็ได้เด้
594เอาเขียนอีกนะแอดมิน
มันแต่ว่ามันสิได้มาอีกนะหาเพิ่นมาบอก มันก็สิหลายตัวเอาสองตัวนี่ละสักก่อนเอา
เนาะ เนาะ
สองตัวก่อนก็ได้
เอาตามเพิ่นบอกนี่ละ
ครับ
จังไหนเฮาจังค่อยว่ากันอีกครั้งหนึงเพราะว่ามันต้องมาติดตามโค้งสุดท้ายอีก
เพิ่นสิไล่ตัวอีกเนาะ
แม่นครับผม เอาเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ละครับผมท่านผู้ชม
ตัวเลขครับ
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของป้าพรประจำของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะครับผมเนาะไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม94 ตัวเดียว
94
94 ตัวเดียวแขนๆครับผมท่านผู้ชมไผมาก็แคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมใครชอบก็จัดขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงหรือว่าบ่าวแอมหรือว่าเท่ามีสามดาวก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง แต่งวดที่ผ่านมาก็เป็นคุณแม่คำผงคือกันแม่คำผงคือกันเนาะ
แม่น
ที่ว่าเพิ่นมาบอกนั่น514
แม่น
แต่ว่าท่านใดตัดเลนก็คงยังมีโชคมีดวงกันอยู่หรอกครับ เอา ก็ยังพอเที่ยงบอกล่ะครับให้มากระจัดคัดให้เบิ่งบ่ความสนุกสนานเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ด้วยครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีพึ่งน้องช้างขอบคุณประพรหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณจ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บาดนี้พอจากบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา